สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องคอมมี่ลูกชาวนา มื้อนี้ก็พบพ้อกันในบรรยากาศหนาวๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็แม่นมื้ออันน่ะ มื้อบุญบ้านแม่เฒ่าคอมพี่น้องมื้อนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง
ตอนนี้แม่เฒ่าคอมเพิ่นกำลังเฮ็ดอีสังพี่น้องเอ้ย
แม่น้องคอมกำลังจัดเตรียมน้ำเข้าปุ้น แล้วก็ทั้งน้ำทั้งตอนนั่นแหละ สิเอาเมือให้พ่อคอมเอาเมือส่งให้ปู่กับย่า แล้วก็ป้าแหน่อยู่บ้านหนองนกเขียน เพราะว่าแต่ละปีเพิ่นก็บ่ได้มาหั้นนะ มันไกลกัน แล้วก็มันบ่พอสะดวกได้มา ก็เลยเอามาส่งให้เพิ่นกิน โอ้ จับเอาให้แน่นี่
อันนี้ก็แม่นข้าวปุ้นเนาะ ที่แม่เฒ่าคอมเพิ่นเอา วานเพิ่นเอามาเท่าใด 15 โล
15 โล แต่ก็สิเบิดไปแล้วประมาณ <laughs> 3-4 โลนั่นแหละ
อันนี้ก็แม่นเหยื่อของเพิ่นเนาะ
เพราะว่าพี่นางเพิ่นมาเฮ็ดน้ำซอยวานนี่ เฮาก็แบ่งใส่ถุงให้เพิ่นเมือกินอยู่เฮือนเด้ มันค่ำมันมืดเนาะ แล้วก็แบ่งเมือให้อันพี่น้องเพิ่นแหน่
ส่วนว่าตอนนี้ก็ทางพ่อบ้านเพิ่นกำลังอันน่ะ เอิ้น โอ้
ท่านขี้แก้วมาอันดับ 1 เลย
เอิ้นหาท่านกี้แก้วพี่น้อง ก็แม่นไผแต่ท่านกี้แก้ว พ่อเฒ่าคอมนี่แหละพี่น้อง
แผนกรับแขก แผนกพ่อครัวบ่ แต่ว่าแม่น้องคอมสิลงไปแทนมื้อนี้
แม่น้องคอมสิไปแทนพ่อเฒ่าคอมพี่น้อง
สิลงไปเฮ็ดเวียกอยู่วัดแทนพ่อคอม ให้พ่อคอมอยู่เฮือนกับลูก เพราะว่าลงไปเลย ถ้าว่าพ่อคอมลงไปนี่ลูกลาวสิแอบอยากไปนำ ไปนำแล้วเพิ่นสิไปเจอของหลิ้น เพราะว่าของหลิ้นในเฮือนก็ซื้อหลายเลย
คันว่าชื่อท้าวกี้แก้วแม่นไผดอกพี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่าคอมเองพี่น้อง ท้าวกี้แก้วนะ บางทีพี่น้องบางคนก็อาจสิบ่ฮู้ดอก <laughs> ว่าชื่อพ่อเฒ่าคอมเป็นแนวใด
ชื่อหยังวะ
ว่าชื่อหยัง ชื่อท้าวกี้แก้วเด้อพี่น้องเด้อ
เสนออย่างเป็นทางการ
เสนออย่างเป็นทางการ
เดี๋ยวแต่งเครื่องแต่งหยังให้พ่อคอมเมือนาแล้ว แล้วก็สิย้ายลงวัดคือกัน
ตอนนี้เพิ่นก็เอาตอนพี่น้อง เพิ่นว่าชื่อกี้แก้วน่ะก็ชื่อเข้าโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเอิ้นเบิดนามอันนั้นน่ะ
ชื่อเล่นเด้
ชื่อเล่นก็สิแม่นกี้นี่แหละ
<laughs> สิแม่นติ ยังบ่มั่นใจเจ้าของอีก
แม่นพี่น้อง ชื่อกี้ ชื่อกี้พี่น้องเอ้ย
ถุงก็น้อยโพด ถุงน้อย ท่านหยังเกาะ คำพา
ท่านอำคา
โอ้ ท่านอำคา
พ่อเฒ่าเจมส์พี่น้อง เฮือนใกล้กันนี่แหละ
พ่อเจมส์ ถุงเต็มเลย
คำหล้ากับลุงเกดเนาะ ลุงกุ้ง
มื้อนี้รบกวนพี่น้องไปส่งข้าวปุ้นนำพ่อคอมแหน่เด้อ พ่อคอมเมือนาบ่มีหมู่เด้มื้อนี้ เดินเดี่ยว
เดินเดี่ยว เมือนาดง แต่เช้าพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศองศาก็ 14 นี่แหละตอนเช้านี่
บรรยากาศหนาว
ๆ 14 องศายามเช้าพี่น้อง สวยมาก สิยับขึ้นในอุณหภูมิก็ได้ สิไคแน่
โอ้ย
ສ່ວນວ່າເມນູອັນທີສອງນີ້ກໍແມ່ນໄຂ່ລູກພີ່ນ້ອງ
ເມືອຕ້ອນປູ່ກັບຍ່າ.
ເຊິ່ງວ່າໄຂ່ລູກນີ້ພໍ່ນະ ປູ່ຕາຄອມເພິ່ນມັກແຮງພີ່ນ້ອງ. ຄາວກີ້ເພິ່ນຂຶ້ນໄປຫຼັກ 3 ເນາະ ເພິ່ນຕິດໃຈອັນນະ ໄຂ່ລູກຫຼັກ 3 ເພິ່ນລຳໄລຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນຊີ້ນພີ່ນ້ອງ ຊີ້ນວານນີ້ແຫຼະ ມາໃສ່ຕູ້ເຢັນໄວ້ ເພາະວ່າເພິ່ນຂ້າແຕ່ແລງວານນີ້. ຊີ້ນກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດດອກພີ່ນ້ອງ ຕາມອັນນະ ຕາມທຸລະກິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາມສະພາບເສດຖະກິດ ງົວກໍແພງ.
ງົວແພງ.
ງົວແພງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນີ້ໄວ້ຈັງ
ຕົວນີ້ກໍແມ່ນເພິ່ນຈົ່ງໄວ້ຈັງຫັນນຳ ໃສ່ພາເຂົ້ານຳ.
ຈັງຫັນພາເຂົ້າແລ້ວນີ້. ຜູ້ໃດທີ່ມາເຮືອນແມ່ນ້ອງຄອມມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນຊີ້ນເດີພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຂົ້າປຸ້ນນີ້ໄດ້ກິນ 100% ເພາະວ່າຊີ້ນນີ້ລາຄາແພງ ຍອມຈຳນົນ. ອັນນີ້ຄື
ເພຍ ເພຍພີ່ນ້ອງ. ຫ້ວຍ ໝໍ້ຄືມັນບັງກ້ອງແທ້.
ຈັກແລ້ວເຈົ້ານັ່ງບໍ່ຖືກມຸມ. ເອົາເພຍມາໃຫ້ປູ່ໃສ່ລາບ. ເພຍອຸແລ້ວເດີ. ເຂົ້າປຸ້ນ ເຫຍື່ອ ຊີ້ນ ເພຍ ແລ້ວກະນ້ຳ ໄຂ່ລູກ ຮ້ອຍ. ພໍດີໄປໃຫ້ປ້ານິງ ຮຽບຮ້ອຍ.
ຕອນນີ້ຫວ່າງໃດນີ້ວ່າຊິອັນນ່າ ເມືອສົ່ງເຂົ້າປຸ້ນໃຫ້ອີ່ພໍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົງຊິເອີ້ນວ່າລຸງທຳເພິ່ນອັນນ່າ ເອີ້ນມາແຕກເງິນເນາະ. ອັນນີ້ກໍເບິ່ງສະພາບເງິນພີ່ນ້ອງ ຕົວຈິງ
ທີ່ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ກໍແມ່ນພໍ່ໃຫຍ່ລ້ຳພີ່ນ້ອງ.
ໃຫຍ່ລ້ຳ ປ່ຽນເງິນໃຫ້ເພິ່ນ.
ສະພາບເງິນຕົວຈິງບ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ນທີ່ 500 ນີ້ແມ່ນຕົກເປັນເງິນກີບແມ່ນ 150,000 ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຕອບແສງຕາເວັນ ທີ່ຮ້ອຍໜຶ່ງ 30 ພໍ່ຄອມກໍແຕກເອົາ 500 ພີ່ນ້ອງ ໄປໃຫ້ຄ່າຊີ້ນວານນີ້ ບໍ່ມີເງິນແລ້ວນະ ເຂົາເຈົ້າໄລ່ເປັນເງິນບາດເນາະ ຄ່າຊີ້ນ.
ຄ່າຊີ້ນໄລ່ເປັນເງິນບາດ.
ໂອ້ ລົດຊື້ງົວ
ແຕກແລ້ວ ແລ້ວເງິນ
ຮຽບຮ້ອຍ.
10 ນາທີແລ້ວເດີ ຖົງຫາຢ່າມັນເຫ່ຍເດ້.
ບອກກັນຕົກໃຈເບິດ ກໍດຽວ 10 ຖົງ. ຄອມກໍມາຮອດໜອງຂຽນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາເຂົ້າປຸ້ນມາໃຫ້ໄອ້ວັນ. ເດີ ເຂົ້າປຸ້ນເດີ ເຮັດຫຍັງກໍດຽວນີ້? ໂອ້ ຊັກເຄື່ອງ. ໂທໃດ? ເອີ ໃຊ້ໄດ້ຄືເກົ່າແຫຼະ. ຈັກແລ້ວ.
ออกแล้วนาน่
ะ อ๋
อ ตอนนี้พ่อเฒ่าคอมก็มาฮอดนาแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดนาดง ใช้ทางลัดมามื้อนี้ เพราะว่าฝนบ่ตกเหิงแล้วพี่น้อง ดินทรายผุ ดินทรายขึ้น ตอนนี้ก็มาฮอดแล้ว เบิ่งมีไผอยู่ ผ่านมาเห็นแต่แม่เฒ่าเบิ้น เพิ่นไปอีหยัง ไปโรงเรียนจั่งใดแหละ เฒ่าเบิ้นก็ไปโรงเรียน อ้าย เฒ่าหำแหล่ เอ้ย โตบ่หนาวบ่
อันนี้
โอ้ มีทั้งสมุนเพิ่นพร้อม ไผมาปะรถแถวนี้ ว้าย หนาว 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 ว้าย หนาว ตื่น ตื่นพี่น้องเอ้ย
บักหมี
อ้าย เฒ่าหมีเพิ่นฮ้าย
เฮ็ดหยัง
เข้าปุ้น
เฮ็ดหยัง เฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญ
บุญมื้อนี้
มื้อนี้ เข้าปุ้น แล้วก็มีซี้น มีไข่ลูกหั่นน่ะ ไข่ลูกมันต้ม ต้มแล้ว นึ่งแล้ว หนาวบ่หำแหล่ โอ้ย มื้อนี้คือบ่ปากเฒ่าหำแหล่
เฮ้ย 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 หนาว
อีพ่อไปไส
หาควาย
พ่อหาควาย อ้าว
บ่เห็นติ กลัวจะทางนั้นทาง
บ่เห็นมาทาง
มาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
โอ้ แบะเพิ่นก็ได้ มาพี้คืออุ่นอยู่เนาะ บ่หนาวปานใด หนาวบ่ ตอนนี้เฮาก็สิได้เมือแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เฒ่าหมีเพิ่นก็เบิ่งเมาๆ โอ้ คางเกินหึ่น เมือก่อนพี่น้อง ตอนก็มาส่งเข้าปุ้น มาส่งซี้นเนาะ ให้อันน่ะ ปู่เฒ่าคอม ย่าเฒ่าคอม หากปู่เฒ่าคอมเพิ่นบ่อยู่เนาะ ไปนำควาย ไป บรรยากาศอยู่กลางดงพี่น้อง แถวข้างมีแต่ป่าเด้นี่ บอกทางนี้น่ะแปนอยู่พี่น้อง ลงไปทางพุ้นมันเป็นป่า ป่าตึบเนาะทางนั้น ทางนี้ก็ป่าคือกัน ทางข้าง ข้างเถียงพุ้น เถียงป่าอ้อมฮอบ อยู่กลางธรรมชาติเลย ยามนี้ทางมานี่สิยากแหน่จักหน่อยพี่น้อง ทางเข้ามานี่มันสิเป็นดินทราย แต่ดินทราย ดินทรายผุ แต่ละปีคันเขาปลูกหมากโมหลายนี่ ทางนี่ โอ้ย ดินทรายนี่เพียงหัวเข่าแล้วพี่น้องเอ้ย ความเลิก เพราะว่ารถใหญ่เที่ยวหลายเนาะ ทางเส้นนี้มันเป็นเส้นทางเศรษฐกิจแหน่จักหน่อย เส้นทางเศรษฐกิจปลูกหมากโมเนาะ นี่ปลูกหมากโมหลาย ช่วงใดนี่ก็สิแม่นอันน่ะ ไม้ติ้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ปีนี้หมากโมก็มีคือกันพี่น้อง บ่หลายปานใด ดินทรายคือผุปานใด ส่วนเส้นทางเส้นนี้ก็พู้นแหละ คันไปทางพี้ก็ซอดบ้านหนองสะแบงพี่น้องเอ้ย บ้านหนองสะแบง เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขต ส่วนว่าเส้นลงไปซึ่งเถียงนี่ก็ซอดออกบ้านดอนเค็งเนาะ เมืองจำพอน แขวงสะหวันนะเขตคือกัน ส่วนกลับไปทางนี้ก็พู้นแหละพี่น้องเอ้ย พู้นแหละ ทางเลขที่ 13 พู้นแหละ บ้านอุ่มหนองคอง หรือออกในวัดป่านี่แหละ ส่วนมื้อนี้พ่อเฒ่าคอมก็เข้าปุ้นมาให้อันน่ะ ป้าเฒ่าคอม แว่แล้วหนองเขียนพี่น้อง หากว่าถ่ายอยู่แป๊บเดียว แล้วก็มุ่งหน้าพี้เลย เพราะมันสิสวยพี่น้อง เพราะว่าทางบ้านเฮากำลังนะ รับแขกอยู่ตอนนี้เนาะ สำหรับคลิปวิดีโอเฮามาฮอดนี้ก็สิได้ขอจบลงแต่เพียงส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี